สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับก๊อฟและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และ ไม่ใช่สิก่อนอื่นเนาะต้องขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ที่รอฟังคำทำนายกันอยู่เนาะ ด้วยความที่ช่วงที่ผ่านมามีติดภารกิจหลายอย่าง แล้วก็มีในเรื่องของสุขภาพเข้ามาด้วยนะคะ ก็เลยทำให้อัปเดตคลิปดวงชะตาของเพื่อนๆ ในวันที่เหลือเนาะล่าช้าไปอันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะนะโอเคอะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น ดูคำทำนายกันเลยนะคะ ของเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าดวงชะตาของเพื่อนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มาดูกันนะ อันนี้เดี๋ยวจะเปิดเป็นภาพรวมก่อนนะคะ ในเดือนนี้นะ ใบแรกเป็นเด็กถือดาบนะคะ ใบที่สองนะคะเป็น อัศวินถ้วยนะคะ ใบที่สามเป็น3ดาบนะคะ ต่อมาเป็น2เหรียญนะคะ ตามมาด้วย4ดาบนะคะเอ้ยมีความเครียดกังวลคิดมากเรื่องอะไรหรือเปล่าเอ่ยใบที่ ขออภัยใบที่6นะคะตรงนี้เป็นเดทนะคะ ใบที่7ตามมาด้วย1ดาบนะคะ และตามมาด้วย2ถ้วยนะ ใบที่9นะคะเป็นอัศวินไม้และใบสุดท้ายนะคะเป็น7ถ้วยนั่นเองนะคะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตขยับไพ่นิดนึงนะ จะได้มองเห็นชัดเจน อาจจะเอียง เล็กน้อย เล็กน้อยไหม ขอขยับอีกนิดนึง ในระหว่างขยับไพ่นะคะก็ฟังคำทำนายกันเลยเนาะ ด้วยความที่ไพ่ตัวตนของเพื่อนๆนะคะในเดือนนี้เนี่ยเป็นเด็กถือดาบนะคะเด็กถือดาบเนี่ยมันหมายถึงการแบบ มีความอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากจะลองทำอะไรที่มันมีความแปลกใหม่หรือแบบว่าอยากจะทำอะไรที่มันแบบว่าเพิ่ม challenge ให้กับตัวเองอะไรเงี้ยก็ได้เนาะมันเป็นใบนี้นะคะที่แบบเด็กเนี่ยไปแบบแอบ ป้ายสีนะคะ ทาสีบน รูปปั้นเนาะซึ่ง มันก็ไม่ควรใช่ไหม <laughs> เดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังเนาะว่าเราตัวเราเองอาจจะมีความคิดหรือไปกระทำอะไรที่มันแบบผาดโผนเกินไปนะคะซึ่งบางทีมันผ่านเขาเรียกนะมันไม่ได้ผ่านความคิดที่ดีอ่ะมันเหมือนแบบบางคนเนี่ยคิดแล้วทำเลยคือแบบอารมณ์แบบยังไม่ได้ผ่านกระบวนการแบบไตร่ตรองที่ดีนะแล้วก็บางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ มันดูแบบ สุ่มเสี่ยงอะในการที่แบบทำแล้วมันจะผิดพลาดหรือทำแล้วมันจะไม่ค่อยโอเคนั่นเองนะคะเพราะว่าเนี่ยใบบนของเราเป็น3ดาบเนาะแล้วมันก็มี4ดาบขึ้นข้างๆอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเดือนนี้บางสิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆคิดหวังเอาไว้อะมันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรดีอะมันอาจจะเป็นไปได้ยากในการที่แบบมันจะเกิดขึ้นจริงอะด้วยความที่แบบว่าไพ่ใบสุดท้ายตรงนี้มันเป็น7ถ้วย7ถ้วยแล้วตามมาด้วย4ดาบอะเรามองว่าบางอย่างเนาะมันอาจจะเป็นได้แค่ความฝันหรือจริงๆมันอาจจะทำได้แหละแต่อาจจะไม่ใช่ในช่วงเวลานี้ค่ะมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะที่เราจะทำก็เป็นไปได้เพราะว่าเรามองว่าถ้าทำในช่วงเดือนนี้มีโอกาสสูงที่เพื่อนๆจะผิดหวังเสียใจเพราะว่ามันมีทั้งเดทมี3ดาบเกิดขึ้นตรงนี้แล้วมี4ดาบขึ้นขนาบข้างอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่างที่เรารอคอยหรือว่าที่เราแบบ คาดหวังว่าถ้าทำแล้วหรือว่าถ้าลองแล้วหรือแบบ challenge ตัวเองแล้วมันจะสำเร็จอะไรเงี้ยมันอาจจะ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดนั่นเองนะโดยเฉพาะบางคนอ่ะถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือว่ามีเกณฑ์แบบว่าเริ่มต้นงานที่ใหม่ในเดือนนี้อะค่ะด้วยความที่แบบมันมี1ดาบขึ้นตรงนี้เรามองว่า อย่ามั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปนะ พยายามรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นหรือว่าถ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนาะหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ culture ของที่ทำงานเราอะเขาทำกันแบบไหนก็ กรุณา follow ตามนั้นอย่าพยายามแบบว่าฝืนหรือพยายามแบบว่าทำอะไรที่มันนอกกฎเกณฑ์อะอย่าเป็นตัวของตัวเองมากจนเกินไปเรามองว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะเขาไม่ให้ความเอ็นดูเราแล้วก็บางคนถ้าคาดหวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เขาเคยแบบ support เรามาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคอยช่วยเหลือเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะ ไม่ได้เป็นไปแบบนั้นแล้วนั่นเองนะคะ สิ่งที่เห็นมากกว่านั้นก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะด้วยความที่แบบมีเดสขึ้นตรงนี้ซึ่งเป็นไพ่Major Arcana ใบเดียวเลยนะที่เกิดขึ้นตรงนี้เรามองว่าสุขภาพในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างต้องกังวลนะคะโดยเฉพาะ สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านที่เป็นผู้ชายนั่นเองนะคะบางคนอาจจะมีอาการแบบผิดปกติอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้ให้เราได้เห็นเนาะ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ น่ากังวลใจอยู่นะคะนะ ถ้าหมายถึงตัวเพื่อนๆเองเนี่ยเรามองว่าเดือนนี้อะค่ะมันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เข้ามากระทบจิตใจของเพื่อนค่อนข้างเยอะมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรเดียสุขภาพกายที่มันเกิดขึ้นแบบโรคภัยไข้เจ็บที่มันแสดงออกมาทางกายอะค่ะจริงๆมันเกิดขึ้นจากจิตใจของเราล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะต้องแบบดูแลบริหารจิตใจของตัวเราเองให้ดีนะคะนะ สิ่งที่เห็นมากกว่านี้ ใครที่รอคอยคำตอบนะคะ หรือว่ารอคอยการติดต่อมาจากอาจจะเป็นแบบในเรื่องงานก็ดี แต่รู้สึกว่าอันนี้นะน่าจะเน้นไปในเรื่องของความรักอะหรือว่าการแบบ ต้องการแบบเขาเรียกอะไรนะ คนมาคอยสนับสนุน support อะไรอย่างเงี้ย เรา มีความรู้สึกว่ามันอาจจะ ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดอะ นะ อาจจะอยู่ดีๆก็เงียบหายอะไรไม่ตอบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ ต้อง วางแผนดีๆเนาะในเดือนนี้ อาจจะต้องมีแผน 1 2 3 4 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอันนี้ผิดพลาดไป แผน2เราจะเป็นยังไง ถ้าแผน2ไม่ work แผน3จะทำไงต่อ อาจจะต้องแบบมีการแบบmanage ในเรื่องเนี้ยดีๆ อย่ามั่นใจในตัวเองจนเกินไปนะคะ นะ เด่นๆน่ะ น่าจะมาในเรื่องประมาณเนี้ยที่รู้สึกได้ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นไพ่แบบ feel เหมือนแบบเป็นความรู้สึกการแบบตัดสินใจหรือการแบบทำอะไรที่มันแบบ ดูแบบ emotional ดูแบบรวดเร็วฉับไวอะไรเงี้ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ น่าจะมีประมาณนี้นะ เท่าที่เห็นนะในพื้นชะตา นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของ ไพ่เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกในแต่ละเรื่องเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนพฤษภาคมนะคะ เริ่มต้นกันในเรื่องของการงานกันก่อนนะ ใบแรกเป็น10เหรียญ ใบที่2เป็น10ถ้วยนะคะ ใบที่3เป็นราชินีเหรียญ และใบสุดท้าย โอ้โห 5ไม้ <laughs> กำลังจะบอก เอ้ย ไพ่ดีจังเลยอะไรเงี้ย พอมาจบด้วย5ไม้เนี่ย โอเค อย่างที่บอกไป สิ่งแรกคือเขาทำกันมายังไงก็พยายาม follow ตามนั้น อย่าแหกกฎนะคะ นะ แล้วก็พยายามแบบ อย่าทำอะไรที่มันแบบ เขาเรียกอะไรเดียวเป็นตัวของตัวเองมากจนเกินไปอ่ะ ซึ่งถ้ามันเป็นสิ่งที่แบบ เหมือนกับว่า คนในที่ทำงานของเราเขาไม่ได้ทำกันแบบนั้นอะไรเงี้ย อย่าพยายามที่จะแบบว่าหาเรื่องใส่ตัวเนาะทำให้เกิดแบบเป็นเรื่องเป็นราว เป็นข้อพิพาท เป็นข้อขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ เข้าใจแหละว่าสิ่งที่เราคิดบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีแหละ แล้วมันก็ เป็นสิ่งที่จะนำพาความสำเร็จหรืออะไรเงี้ยมาให้ได้ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องดูด้วยว่าใน ที่ทำงานของเราอะค่ะ ที่ปัจจุบันเนี่ยเขาทำกันมายังไง มี step มีอะไรยังไง อย่างบางคนเนี้ยเขาอาจจะต้องตามแบบ follow แบบ 1 2 3 4 อะไรเงี้ย จนไปถึง10 แต่เราอาจจะมองแบบก้าวกระโดดไปแล้วไงว่าเฮ้ยจริงๆมันก็แค่มันสามารถทำแบบ 1 5 6 8 10 ก็ได้นี่ มันผลลัพธ์มันออกมาเหมือนกัน เพียงแต่ว่า มันก็อาจจะไปข้ามหน้าข้ามตาหรือว่าข้ามหัวใครอะไรมันก็จะทำให้ตัวเราเองเกิดเป็นความขัดแย้งเกิดขึ้นทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่เมตตาเอ็นดูเราได้นั่นเองนะคะ เดือนนี้เนี่ยยิ่งถ้าใครทำงานเป็นแบบกงสีหรือทำงานกับคนในครอบครัวแบบเป็นธุรกิจครอบครัวอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะคะความคิดเรามันอาจจะดีแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ timing ที่ดีที่เราจะเริ่มต้นนะคะอย่าเพิ่งแบบ ลงมือทำอะไรแบบโจ่งแจ้งหรือว่าแบบว่าดื้อรั้นที่จะทำอะไรเงี้ยในช่วงเนี้ยมองว่าถ้าอยากทำจริงๆนะให้ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆให้เขาแบบปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้เขาค่อยๆมองเห็นว่า ข้อดีที่เราอยากจะทำหรืออยากจะนำเสนออะไรเงี้ยมันเป็นยังไงอย่าไปแบบอยู่ดีๆก็โอ้โหพลิกเลยอะไรเงี้ยอย่างบางคนเงี้ยเป็นแบบทายาทรุ่น3รุ่น4มาอะไรเงี้ยแบบเพิ่งขึ้นมาบริหารก็ปรับเปลี่ยนทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขาทำมาก่อนนะคะในแบบรุ่นก่อนๆอะไรเงี้ยเขาปรับตามเราไม่ทันอ่ะมันก็จะเกิดเป็นความขัดแย้งซึ่ง มันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับใครเลยเนาะเรามองว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะมันจะดีกว่านั่นเองนะคะ นะ อ่ะไปดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินในเดือนนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อู้สามดาบมาเลยนี่สามดาบสามโอ้เดดโอ้ เฮ้ยเราสับไพ่แล้วนะ ทุกคนเห็นใช่ไหม ตามมาด้วย5ถ้วยนะคะและ1เหรียญมา มี1เหรียญขึ้นมา มีความรู้สึกว่าอย่างแรกเลยนะคะ สุขภาพนะต้องระวังบางคน มีเงินอยู่ก็หมดเงินไปกับไอ้เรื่องสุขภาพเนี่ยนะต้องไปดูแลรักษาสุขภาพ เนาะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ ใครที่กำลังแบบคาดหวังหรือรอคอยในเรื่องของเงินหรืออย่างที่บอกไปว่าคิดว่าถ้าทำอันนี้มันจะสำเร็จแล้วเงินมันจะเข้ามาเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยให้มีแผน1 2 3 4ไว้เนาะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะผิดพลาดสูงนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ค่อนข้างสูงนะเพียงแต่ว่ามันจบด้วย1เหรียญตรงนี้อย่างน้อยๆมันก็ยังมีโอกาสได้เริ่มต้นนึกออกปะบางคนอาจจะต้องจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง ที่มันอาจจะดีกว่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นในเดือนนี้อะค่ะเกิดแบบความผิดหวังเสียใจในเรื่องของการเงินหรือรายรับหรืออะไรพวกนี้เกิดเข้ามาเนาะอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามแบบ ดูแลจิตใจของตัวเราเองเอาไว้แล้วก็พยายามแบบว่าอย่าไปจมอยู่กับความเศร้าความเสียใจนานนะคะเพราะว่าเมื่อสิ่งหนึ่งมันจบลงสิ่งหนึ่งมันก็ต้องเกิดขึ้นใหม่อันนี้มันเป็นเบสิกธรรมดาของชีวิตของเราเลยนะว่าอะไรก็ตามที่มันจบลงอีกอย่างหนึ่งมันก็ต้องเกิดขึ้นใหม่นั่นเองนะคะนะ ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ค่อยเด่นชัดในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะถึงแม้ว่า1เหรียญตรงเนี้ยจะเกิดขึ้นมาก็ตามเพียงแต่เราอะมีความรู้สึกว่าอะไรบางอย่างที่เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องสูญเสียมันไปอะค่ะหรือว่าจำเป็นที่จะต้องแบบตัดมันออกไปหรือว่าผิดหวังกับมันไปอย่างน้อยๆท้ายที่สุดแล้วอะ อะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ดีกว่ามันอาจจะรอเพื่อนๆอยู่ข้างหน้าดังนั้นแล้วอย่างที่บอกว่า5ถ้วยเนี่ยอย่าไปจมกับมันนานอย่าไปมัวแต่มองแบบ3ถ้วยที่มันล้มไปให้มอง2ถ้วยตรงเนี้ยที่มันยังอยู่แล้วก็พยายามแบบพัฒนาหรือทำให้มันดีขึ้นนะเรามองว่าตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของการเงินของใครบางคนได้เลยนะคะ นะ เอาล่ะ ไปกันต่อ ในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพของเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้2ไม้นะคะ3ไม้นะคะ9ดาบนะคะและอุ้ย9ไม้สุขภาพระวังเยอะๆนะจ๊ะนะโดยเฉพาะคนที่ต้องแบบเดินทางไกลบ่อยๆหรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บเดิมอยู่นั่นเองนะคะเรามองว่าสิ่งนั้นนะมันอาจจะกลับมาทำให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นความแบบกังวลอีกครั้งหนึ่งได้นั่นเองนะ โดยเฉพาะคนที่มีอาการแบบพวกปวดหัวไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยนะหรือมีความแบบ ผิดปกติในเรื่องของพวกข้อกระดูกต่างๆนะมีอาการแบบปวดบวมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างบางคนอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับเราก็ได้แบบเป็นรูมาตอยด์อะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบข้ออักเสบอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ให้ระมัดระวังนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะกลับมาเป็นแล้วเป็นแบบ ยืดเยื้อนะต้องบอกไว้ก่อน นะอาจจะต้องระมัดระวังในส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะบางคนอาจจะมีอาการปวดสายตานะเฮ้ยปวดสายตาคืออะไรปวดตามีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะใช้สายตาเยอะนั่นเองนะอาจจะไปเจอแสงจ้าแดดจัดฝุ่นควันอะไรเงี้ยเข้าตาทำให้ตามีปัญหาได้บางคนอาจจะต้องดูในเรื่องของสายตาด้วยนะจ๊ะนะ อ่ะไปดูกันในเรื่องของสุขภาพเอ้ยไม่ใช่โชคลาภ สุขภาพดูแล้วโชคลาภนะคะมาดูกันโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นไหมนะคะ ใบแรกเป็นเด็ก High Priestess ใบที่2เป็นเด็กถือถ้วยนะคะใบที่3เป็น8ไม้และใบสุดท้ายเป็นราชินีเหรียญ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่น่าจะมาจากในเรื่องของการเสี่ยงโชคแหละ แต่ถามว่าได้ไหมบางคนละกันบางคนน่ะเดือนนี้เซนส์ดีอาจจะมาจากในความฝันหรือแบบอยู่ดีๆก็มีเสียงหรือมีใครมาบอกว่าเอ้ยเลขนี้สิเลขนี้สิอะไรเงี้ยอ่ะอันเนี้ยก็อาจจะพอจะ ลองเสี่ยงโชคได้แต่ถามว่ามันจะได้เยอะไหม ก็ต้องทำใจไว้ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ต้องบอกอย่างนี้นะบางคนอาจจะมีโชคในเรื่องของการที่แบบอยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือแบบ ลับๆอ่ะแบบที่เราก็ไม่ได้คาดคิดว่าอยู่ดีๆก็มีคนมาช่วยซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็น ผลบุญเก่าจากที่เราเคยทำมานะคะ ที่แบบอยู่ดีๆก็จะมีแบบเทวดานางฟ้าหรือสิ่ง ที่มองไม่เห็นนะใดๆอะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็เข้ามาช่วยเหลือเราในยามที่เราแบบกำลังขัดสนกำลังลำบากกำลังแบบต้องการ คำปรึกษาคำแนะนำหรือผู้ช่วยเหลือที่ดีอะไรเงี้ยก็จะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าเราในเวลานั้นพอดิบพอดีนั่นเองนะอันนี้จะเป็นโชคลาภของเพื่อนที่เกิดวันศุกร์นั่นเองนะ ไปดูกันในส่วนของความรักกันบ้างนะคะความรักของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้อันนี้จะเปิดเป็นภาพรวมทุกสถานะเลยนะคะ ใบแรกไปโอ้ The Tower เกิดอะไรขึ้นใบที่2เป็น8เหรียญนะคะใบที่3เป็น3ดาบและใบสุดท้ายเป็นเด็กถือดาบ คนมีคู่แล้วระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะตรงนี้ ให้ระวังเลยในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของวาจานะคะที่จะ แบบเชื่อเฉือนกันนะบางคนแบบมั่นใจมากมั่นใจสุดว่ายังไงคนรักเราก็ไม่ไปไหนอะไรเงี้ยคนที่อยู่ข้างๆเรายังไงก็เป็นของตายอะไรเงี้ยระวังนะคะ รอบนี้เขาฟื้นคืนชีพนะเขาไม่ตายแล้วนะ <laughs> ต้องระวังนิดนึงนะว่ามันอาจจะเกิดการแบบตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ผิดหวังไปเลยอ่ะมันไม่ใช่ผิดหวังรู้สึกแบบเสียใจไปเลยว่าเราไม่น่าไปทำแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยนะซึ่ง มีเกณฑ์ว่าอาจจะมาในเรื่องของการเงินนะคะเป็นหลักหรืออาจจะเป็นเรื่องที่มันแบบสะสมมานานอ่ะ มันอาจจะมาระเบิดกันในเดือนนี้นะคะนะ ต้องระวังดีๆในส่วนของคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเรามองว่าเดือนนี้เพื่อนๆจะต้องไปพบเจอกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เราอ่ะแบบเหมือนได้รู้แจ้งเห็นจริงกับคนที่เรากำลังคุยอยู่นั่นเองบางคนอาจจะไปเจอก็ได้ว่าโอ้เธอคุยหลายคนหรออะไรเงี้ยคบซ้อน 7-8 คนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะแบบโอเคตัดสินใจนะคะว่าอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะได้ ในส่วนของคนโสดเรามองว่าเดือนนี้อาจจะเจอกับปัญหารอบด้านเนาะหลายอย่างที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกผิดหวังเสียใจหรืออาจจะมีคนเข้ามาก็ได้แต่ก็เป็นได้แค่แบบเหมือนก็คุยผ่านๆอะไรเงี้ยผ่านมาผ่านไปอะไรเงี้ยไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็เลยทำให้เพื่อนๆเนี่ยน่าจะยังเป็นคนโสดอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ อาจจะไปเจอคนที่แบบทัศนคติที่มันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่พอเราคุยกันไปแล้วอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าเอ้ยคนนี้อีโก้แรงหรือแบบอาจจะมีความแบบ รุนแรงทางอารมณ์หรือความคิดอะไรของเขาบางอย่างที่ทำให้รู้สึกแบบโอ้ว้าวไม่น่าไปกันต่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของคำแนะนำนะคะเดี๋ยวเราจะใช้คำแนะนำจากการ์ดเพื่อนใจนะคะด้วยความที่เดือนนี้เนาะมีวันสำคัญทางพุทธศาสนาของเรานะคะนั่นก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองนะก็เลยจะใช้การ์ดเพื่อนใจนะคะเป็นคำแนะนำให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะจ๊ะ ใบที่เพื่อนๆได้นะคะก็คืออันนี้เขาบอกว่าอาหารใจนะคะมาดูกันนะว่าอาหารใจมาบอกอะไรเพื่อนๆบ้างนะ อาหารใจ มีคำกล่าวที่ว่า you are what you eat คือการบริโภคส่งผลกับความเป็นไปของเราคำกล่าวนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะอาหารกายแต่รวมไปถึงอาหารใจอย่างความคิดและอารมณ์ต่างๆความคิดและอารมณ์ที่ดีส่งผลดีกับสุขภาพจิตใจความคิดและอารมณ์ที่ไม่ดีส่งผลเสียกับสุขภาพจิตใจถ้าเราจมกับความคิดและอารมณ์เศร้าหมองจิตใจเราก็จะซึมซับกับความเศร้าหมองนั้น ถ้าไม่จำเป็นต้องคิดก็ไม่ต้องคิดถ้าจำเป็นต้องคิดก็ให้คิดแต่เรื่องดีๆ คิดไม่ดีก็ให้คิดใหม่ให้ดีมอบแต่อาหารดีๆให้กับจิตใจของตนเองนะคะโอเคก็ลองนำคำแนะนำเนาะจากการ์ดเพื่อนใจอันนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกันได้นะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมของเพื่อนที่เกิดวันศุกร์นะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ดาวนายไพ่ของกับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะหรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณหรือช่วยดูโฆษณาจนจบนะคะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยสนับสนุนการทำช่องได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะโอเคไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ